สวัสดีครับ วันนี้มาดูไดสตาร์ทกันครับ ตัวนี้เป็นไดสตาร์ททด ND นะครับ ใช้กับเครื่อง 6M16 นะครับ เป็นมิตซูนะครับ รถบรรทุก 10 ล้อนะครับ ลูกค้าเอามาให้ 2 ตัวเลยนะครับ มีอาการคือตัวนี้นะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ เป็นไดติดเครื่องนะครับ ไดญี่ปุ่นนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ ลูกกระทุ้งสะพานไฟเสียนะครับ ตัวนี้ก็คือเปลี่ยนลูกกระทุ้งสะพานไฟนะครับ แล้วก็ล้างอัดจระบีนะครับ ระบบเฟืองนะครับ ทุ่นนะครับ แล้วก็ถ่านยังดีอยู่นะครับหนึ่งลูกนะครับ ที่จะต้องแก้ไขให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นไดใหม่ที่ลูกค้าซื้อมาเหมือนกันนะครับ แต่ปัญหาเกิดจากลูกค้าบอกว่าสตาร์ทเฟืองฟรีนะครับ สตาร์ทแล้วฟิวฟิวฟิวนะครับ ไม่ฉุดเครื่องนะครับ ก็รื้อมาหาสาเหตุแล้วครับ ระบบเฟืองปกตินะครับ ตัวนี้คือเฟืองสตาร์ทนะครับ เฟืองสตาร์ททด ND ปกตินะครับ เฟืองปกติแต่ว่ารถมีอาการฝืนสตาร์ทตอนที่น้ำมันหมดนะครับ สตาร์ทยาวๆนะครับทำให้แกนเฟืองรูดนะครับ แกนเฟืองตัวนี้รูดนะครับ เป็นแกนเฟืองของทุ่นนะครับ แกนเฟืองทุ่นไดสตาร์ทรูด แล้วก็มาทำให้มาขบกับตัวเฟืองทดแตกนะครับ ตัวนี้เกิดจากนะครับ ฝืนสตาร์ทและคุณภาพของเหล็กไม่ได้นะครับ คุณภาพของเหล็กจะสู้ไดเชียงกงญี่ปุ่นไม่ได้นะครับ หรือเป็นไดที่เครื่องติดรถมานะครับ คุณภาพเหล็กเขาจะดีกว่านะครับ ดูนะครับ ไดใหม่ ๆเลยนะครับ เฟืองรูดไปแล้วนะครับ ไดทด ND นะครับ ไดรถบรรทุก ก็เดี๋ยวตัวนี้ทำการเปลี่ยนเฟืองนะครับ มีอะไหล่เปลี่ยนอยู่นะครับ เปลี่ยนเฟืองทดหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้พันใหม่ไม่ได้นะครับ เพราะทุ่นไม่ไหม้นะครับ แต่เฟืองเขาเสียเราก็ยกเฟืองเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าเลยนะครับ จริงๆตัวนี้ถ้าเราไม่รื้อนะครับ ส่งร้านนะครับเขาเคลมให้นะครับ เพราะว่าคุณภาพสินค้าไม่ได้ทางร้านต้องเคลมให้เรานะครับ แต่ลูกค้าไม่ได้ส่งเคลมนะครับ ส่งมาให้ทางร้านเรารื้อซ่อมให้นะครับ เป็นไดใหม่เลยนะครับ แต่ว่าฝืนสตาร์ทนะครับ เวลาน้ำมันหมดนะครับ เราต้องแยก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 นะครับ เพื่อจะให้น้ำมันเต็มนะครับ แล้วเราสตาร์ทติดง่ายนะครับ ถ้าเราฝืนสตาร์ทนะครับทำให้ไดสตาร์ทนะครับ ช่วงชุดของมอเตอร์อาจจะไหม้ได้นะครับ ถ้าชุดมอเตอร์ไม่ไหม้ก็คืออย่างนี้ครับ เฟืองฟรีนะครับ เฟืองแตกเฟืองรูดนะครับ โอเคนะครับ มีปัญหาเรื่องสตาร์ทไม่ติดแอร์ไม่เย็นก็ให้คำปรึกษาได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ